ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
คลิปนี้ยายจะวนกลับมาที่ซีรีส์ย้อนยุคนะคะ เป็นซีรีส์กำลังภายในย้อนยุค The Ingenious One หรือตำนานแห่งอวิ๋นเซียง ของพ่อหนุ่มเฉินเซียวกับเหมาเสี่ยวถง บอกเล่าเรื่องราวขององค์ชายอวิ๋นเซียงสุดหล่อ ที่ก้าวเท้าออกจากสำนักเข้าสู่ยุทธภพ หลังจากฝึกวิชามานานนับ10 ปีค่ะ ได้รู้จักมิตรสหายมากมาย ที่สำคัญคือจอมยุทธหญิงสุดแกร่ง สู่ย่าหนาน ที่ทำให้เขาเกิดความสับสนในใจหวั่นไหวแบบแปลกๆ แต่หลังจากที่เขาได้เริ่มสืบสวนสอบสวน เกี่ยวกับเหตุโศกนาฏกรรมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในอดีต เขาก็ได้ค้นพบความลับที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับอาจารย์ของเขาเองค่ะ ว้าวพล็อตมาสไตล์กำลังภายในคลาสสิกเลย ตัวดีตัวร้ายเนี่ยชอบสลับโพกันตลอด เรื่องแบบนี้ยายว่าเข้าทางคุณเฉินเสี่ยวเลยล่ะค่ะ ส่วนนางเอกยายเพิ่งรู้จักครั้งแรกเลย ดูสวยปราดเปรียวเหมาะกับความเป็นจอมยุทธหญิงอยู่นะ เรื่องนี้ยายอยากดูเพราะชอบ trailer แหละ โทนสีของเรื่อง เสื้อผ้าหน้าผม ช่างเรียบหรูดูแพง ฉากต่อสู้ก็ไม่ถมเอฟเฟกต์จนเวอร์ ได้ feel ซีรีส์กำลังภายในแบบที่สมัยยายยังเด็กค่ะ มาเมื่อไหร่ยายต้องขอลองดูสักหน่อย ถ้าเดินเรื่องสนุก ยายตามยาวแน่นอน ใครสนใจอยากให้ยายแนะนำซีรีส์ใหม่ๆของนักแสดงท่านใด เม้นกันมาได้นะคะ ยังไงยายฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย